มาขึ้นบนกับยาย มาแล้ว มาลูกมา มาแล้วเสียงหมาเห่านะเห็นไหม มาเร็วเร็ว เร็ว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  มาลูกมา เช้าที่7 พย. 65จะขึ้นไปยาแนว กระเบื้อง 3 ทหารเสือผู้เก่งกล้า <laughs> ผ่านสนามรบกี่สนามแล้วเนี่ย หน่วยซิลหน่วยรบพิเศษนั่น ตรงนี้แม่ยายเพชรสยามพาเธอมาฝึกตอน พวกเธอเล็กๆอ่ะสนามฝึก ประลองยุทธพวกเธอรู้ไหมเนี่ยแน่ บุญช่วยนี่ บุญช่วยนี่ เนี่ยตรงนี้ยายเพชรสยาม พาพวกเธอฝึกตอน บุญช่วยเล็กๆนะบุญช่วยจะตกเหว ยายแม่เพชรสยามไปคาบเธอออกมาน่ะเธอไต่ไปตรงสายฟ้าไต่ฮะล่ะ ตอนน้อยๆนะ ไปลูกไป ไป โอ้สง่างามมากเลยภาพเนี่ย ทหารเอก เนาะ ลูกเนาะ ใส่เครื่องแบบ ชุดอัศวินยอดนักรบ ขนพลเอก เห็นไหม มีบุญมากแล้วลูกได้มาอยู่กับพุทธะ มันอยู่บ้านของพุทธเจ้านะ แมวและสัตว์ทั้งหลาย พวกเธอทั้งสามนี่เป็นหนึ่งในล้านเลยนะเนี่ย ได้มาอยู่บ้านพระพุทธเจ้าอยู่ในภูผาป่าดอย อย่างเอกเทศ มาแล้วมาแล้วเสือมาแล้ว นู่น เสือดำมาแล้ว เสือดำมาแล้ว มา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  มาลูกมา ไป มา ยังไม่ถอดหรอกเสื้อให้แดด ยายจะมายาแนวกระเบื้อง อะโตไอตัวเล็กเก่งกว่าไผ่ แล่นทีเดียวถึงเลย <laughs> เอ้ยมาคืนบ้านพุทธะนะลูก เมื่อวานนี้ยายยาแนว ยังไม่ทันเสร็จ เหลือล็อกนี้ เหลือล็อกนี้ โอ้โห หมอกคุนัวไปหมดเลยมองไม่เห็นอย่างเลย มองไม่เห็นอย่างเลยลูก นั่งตากแดดอยู่นี่นะยายเข้าไปทำงานในศาลาก่อน เดี๋ยวอีกสัก2 ชั่วโมงค่อยถอดเสื้อให้แดดออกกากาก่อน หนาวแห้ง หนาวแห้งนะลูกนั่งผิงแดดอยู่นี่แหละ